สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ 6 ของเดือนมกราปี 2565 นะคะ วันนี้ได้ไพ่ 9 ถ้วยนะคะ Knight of Cup หมายถึงงานเลี้ยง มีความลับ ปิดบังซ่อนเร้น เป็นคนเจ้าชู้มากรักหลายใจ รักซ้อน รักแทรก แฟนเป็นพ่อม่ายหรือคนมีครอบครัวแล้วชอบเพศเดียวกัน ถ้าถามถึงเรื่องความรักก็ต้องระวัง เจอคนมีเจ้าของเข้ามานะคะ เป็นหลักสอนก็คือ เขาคบเราอยู่แต่เขาก็คบอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ แฟนก็จะได้แฟนเป็นพ่อม่ายหรือคนมีครอบครัวแล้ว ต้องระวังนะคะ หรือไม่ก็ชอบเพศเดียวกัน มีคนเพศเดียวกันเข้ามาชอบ ถ้าถามถึงเรื่องการงานคนนี้เขาจะเป็นคนที่เก่งเฉพาะด้าน มีความรู้เยอะแยะมากมาย ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ แล้วก็มี ความรู้ที่ ไม่บอกใคร ปิดบังซ่อนเร้น การงานนี้ก็คือเก่ง แล้วก็ได้มีการเฉลิมฉลอง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาชอบทำงานที่เป็นส่วนตัว แล้วก็ ชอบกิน กินแล้วเขาจะมีความสุขนะคะ ชอบกินของอร่อย แล้วก็มีความสุขกับการกิน ก็ต้องระวังอ้วนหน่อยนะคะ ส่วนการเงินเขาก็มีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ ดูจากถ้วยความอิ่มหนำสำราญเขามีไม่ขาดนะคะ เพราะเขามีความสามารถเฉพาะด้าน และเขาก็สามารถใช้ความสามารถของเขาให้เกิดประโยชน์ ให้มีเงินเข้ามาได้นะคะ ไม่ขัดสนเรื่องเงินทองเลยค่ะ ขาดอีกถ้วยใบหนึ่งก็จะครบ10ถ้วยแล้วนะคะ นี่แหละ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เก่งเฉพาะด้านนะคะ ก็ไพ่โดยรวมก็วันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่มีความสุขกับการกิน ความรักก็ต้องระวังคนมีเจ้าของนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ กับการทำงานเฉพาะด้าน ความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน ทำคนเดียวจะรู้สึกว่าดีค่ะ มีความสุขดีนะคะ กับการทำงานคนเดียว ก็ระวังความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้หน่อยนะคะ บางคน มีความลับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรัก